สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ น่องไก่สามสี่น่องนี่แหละค่ะ ล้วนไก่ก่อนค่ะ พริกสดโขลกหัวหอมแดงแล้วก็ตะไคร้ ปรุงรสจ้า นี่ยังพี่น้องเลยอ่อมไก่ซื่อๆชูรสค่ะ รสดี รสดีทุก แข็งโตพี่น้องเลย อ่ะ ใส่ไปเลย ปลาร้าค่ะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ช้อนหนึ่ง สองช้อนน้อยๆ มาจ้าเขามาเปิดเบิ้งหม้อเนาะพี่น้องปิดฝาไว้แล้วโอ้ ตาแซ่บคัก โอ้สุดยอดเลยค่ะ โอ้ อ่อมไก่อ่อมไก่ ไก่กระสุกแล้ว อ่อมไก่ใส่ผักกวางตุ้ง อืมคักแน่บาน เดี๋ยว ใส่ต้นหอมค่ะ อ่อมไก่เฮากระสุกแล้วจ้ะพี่น้องจ้าใส่ต้นหอมแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ผักอีตู ผักอีตูล้างแล้วทำความสะอาดแล้ว ใส่ เขามีเวลาเขาก็ เด็ดไว้ก็ได้ค่ะเด็ดไว้แล้วเขาจะเอามาใส่ที่หลัง นี่เนาะได้อรรถรสดี บ่ต้องมีพิธีรีตองอย่างมากมายดอกพี่น้องเฮ็ดกับข้าวเขาเฮ็ดกินเองบ่ได้เฮ็ดขายค่ะ ไปตู้ใส่แล้ว โอ้โห พี่น้องเอ้ย ไก่กระตุกแล้วค่ะ โอ้ตาแซ่บนะ โอ้ อ่อมไก่แล้วที่นี่ปิดแก๊สจะนึ่งข้าวเหนียวต่อค่ะพี่น้อง อืม อ่อมไก่ ใส่ผักกวางตุ้งค่ะ แซ่บคัก